สวัสดีค่ะ มิ้น mint10coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียเราอยู่กันที่
คลองถม
คลองถมตรงแถวเยาวราชใช่ไหม
ใช่ใกล้ๆเยาวราชจ้ะ
ใกล้ๆเยาวราชเรามาทำอะไร
ตามหาทามาก๊อจิ
ตามหาทามากอตใช่ไหมต้องมาตามหาทามากอตรู้ไหม
เสริมสร้างวัยเด็กให้กับเด็ก
ตอนเด็กมิ้นชอบชะโงกดูเพื่อนเล่นทามากอตแล้วมิ้นไม่เคยซื้อพ่อแม่ไม่เคยซื้อให้มิ้นอยากได้มาตลอด โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ได้อยากเล่นนะแต่มันเหมือนแบบ เราอยากสานฝันในตอนเราเด็กๆว่าเราไม่มี ไม่อยากได้ ไปดูที่จะมีไหมไป
ใจเย็น62 วิ
โอ้โห22 21
มันเป็นตลาดมืดไง
ตลาดมืดเขาจะเปิดตั้งแต่6 โมงใช่ปะ
ใช่
ถึงกี่โมง6 โมงเย็น
ถึงน่าจะถึงเที่ยงคืนนะ
6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
3 2 1
ได้แล้ว
เขียวแล้วครับ
ไปครับ
มาเดินดูกัน
ตลับเทปเลย
โอ้ สารคนมาตามล่าเสื้อ แถวนี้ก็มีเสื้อ มือสองเพียบ นั่นไงถึงแล้ว จึงเจริญพาณิชย์หนึ่ง
เฮีย เหมือนเขาเพิ่งตั้งร้านเลยบางคน
นี่ไงเขาตั้งแล้ว
เราจะตรงไปทางนี้หรือเลี้ยว
เข้าซอยเข้าซอย โอ้ยคนเพียบเลยอ่ะ เหมือนว่า มีชุมนุม นี่ไงน่ารักจัง ของแม่
นี่ฝั่งนี้ก็
อะไรนะ นี่ไง เป็นก้อนๆ แต่ข้าวแถวนี้ก็น่ากิน ของกินแถวนี้อร่อยอยู่ เด็ดๆหลายร้านอยู่
มีฟูด้วย
ไปที่ไหนก็ต้องแวะร้านซูชิ คนเพียบอ่ะเหมือนคนมารอแบบว่า ตามหาสมบัติ
ใช่เหมือนคนมารอตามหาอะไรสักอย่างแปลกไหม
เราจะเจอไหมวันนี้
ทำไมหนูรู้สึกว่าเขาเหมือนเขาตั้งใจมาเพื่อหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่ได้มาเที่ยวเฉย
ถูกมาหาของไง
ๆเหมือนเขาตั้งใจมาหาสมบัติ
ใช่ มิกกี้เมาส์อ่ะ
อารมณ์เหมือนคนมาหาซื้อของแบบ
ถูกหาของหลุด
หาของหลุดหลุดในที่นี้คืออะไร
หาของที่แบบว่า
หาไม่ได้แล้วหายาก
ตัวเองรู้คุณค่า
เหมือนแบบของที่แบบว่าหาไม่ได้แล้วในสมัยนี้อะไรเงี้ยฉันจะเจอเคโลปี้ของฉันที่ฉันตอนเด็กๆฉันชอบระบบทามากอตด้วย
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนทามากอต นี่เหรอ จริงเหรอ
อันนี้เป็นอันนี่มันปังแมนนี่หว่าไม่ มันเป็นอะไรอะครับ อ๋อ อุ้ย มาถึงก็เจอเลยมาถึงก็เจอเลย แต่มันเป็นตัวหนังสือญี่ปุ่นอะเล่นไม่เป็น
ของแท้นี่
แท้ มันเล่นยังไงอะเล่นบอกเป็นเด้อต้องตั้งเวลาด้วย มันเป็นญี่ปุ่นเล่นยังไงอ๋อ เนี่ยธรรมก๊อตเป็นเอลเซ่
โอ้อันนี้เป็นหน้าจอสีนี่
แต่มันคนละแบบมันอ่านไม่ออกเป็นตัวหนังสือญี่ปุ่น
ก็สกินได้
มันเล่นยังไง
โอ้ มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยแก
อันนี้อะไรอะครับ อันนี้ฝาหลังไม่มีใช่ไหมครับ
250
ถูกใจไหม
ดีอยู่
แต่ต้องเดินหาก่อน
ดีอยู่แต่ว่า
ราคาดีด้วยนะ
ใช่ราคาดี
ถูกใจอ่ะ สำหรับคนที่แบบสะสมอันปังแมนนี่ยิ้มเลย
พูดถึงทามากอตก็ไม่น่าจะหาได้ง่ายๆด้วยนะใช่ไหม
ไม่ยากเขาว่าไม่ยากว่ามีอยู่นะถ้าแบบเดินหาตามที่ร้านที่แบบว่า
ทำไมของสุ่มเยอะจัง
ไม่ใช่กล่องดูนี่เป็นโมเดล เนี่ยร้านคล้ายๆอย่างเงี้ยน่าจะมีเธอ บางร้านเขาเก็บของเก่า
ผมมีเคโลปี้ เคโลสมัยก่อน
เคโร มีเคโรป่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่แบบอยู่ในถัง ลื้อเอาเลย
ทำไมตาลายไปหมดเลยน่ารักอ่ะ
เล่นไม่เป็น
เอาแล้วปกติมันเวอร์ชันอะไร
มันมี2เวอร์ชั่นเธอมีของอเมริกากับญี่ปุ่น
ไม่แล้วสมัยเด็กๆเขาก็เล่นกันเวอร์ชันอะไร
สมัยเด็กๆมันเป็นของญี่ปุ่น
ใช่มันก็ต้องแบบนั้นปะ
เพราะว่ากลายเป็นว่าขายที่อเมริกาแม่งขายดีธรรมก๊อต
หรอ อันนี้กล่องสุ่มเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ครับ สุ่มเยอะจัง อย่างนี้เขานิยมเล่นนะกล่องสุ่ม
ใช่ เคโลปี้เข้ามา
เออใช่ใช่อัลแมน
ตัวมันไม่ได้พูดตามเลยค่ะ
แบบเป็นเซตเลยอ่ะ
มันเหมือนที่โดเรมอนอ่ะ
โอ้โหคนนี่แน่นมาก อะไรนะ ลองดูตรงนี้ไหม
ฮะ
เลี้ยวไปทางนี้ก่อนไหม
อ๋อ
หรือจะดูตรงนี้
อ๋อ
ยากิโตะเนี่ย ทำคอสไม่หายากนะต้องเดินดีๆต้องตาดีๆต้องสังเกตดีๆ มันเป็นของแรนะเธอ
ของอะไรนะ
ถามจริงถ้าเจอ นี่ข้อมือเบนเทน
เมื่อกี้หนูเห็นเคโรด้วยแต่เป็นสติกเกอร์
ไหน อ๋อมีตุ๊กตุ่นด้วย ตุ๊กตุ่นแบบเด็กๆนี่เขาเล่นนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวเด็กๆชอบแถมในของขนม
โอ้
ไอ้ตรงนั้นแถวร้าน
ในสมัยอดีตชอบแถมตามขนมถุงขนมทรงแห้งๆ เฮ้ยมีทำกอปะวะ มีทำกอปะวะ
กำลังหาอยู่ นี่ไง
ทำกอตจิ๋วจิ๋วเนี่ยนะ
ใช่ แต่นี้ไม่น่าใช่ แบบที่เคยเห็นขอดูหน่อย
ไม่รู้อ่ะไม่น่า
ต้องดูใกล้ๆอันนั้นไม่ใช่นั้นมันเป็นธรรมก๊อตไว้เธอแต่มันหน้าจอมันไม่ใช่หน้าจอขยับเหมือนมันเป็นข้างในเป็นของ
ไม่ใช่หรอก
ใส่ของ
ถ้าทามิยาคันละ500ครับถ้า
หลักมาตุ๊กตา
เจอแมวแล้วฉัน ชีวิตต้องเจอแต่แมว
ตุ๊กตาน่ารัก ตุ๊กตาแม็ก เซ็ตเลย นี่โคตรนี่คือเก่ามาก เก่าแบบจริงจัง แวะกินไอติมก่อนแล้วค่อยเดินต่อ มีร้านน่ากินเยอะเนี่ย เราจะดูของกลายมาดูของกินก่อน
อ้าว เอาจ้า
หรือร้านเนื้อ
ร้านเนื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นรถเลยเนาะไฮโซอ่ะ ติม
ได้น้ำอะไร ช็อกโกแลตปั่น
ช็อกโกแลตแบบ
ใหญ่
มันเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งอะแบบโบราณอร่อย
ไม่เอา รู้เคยกิน
อร่อยอยู่
แบบเนี้ย อืม
คิดถึงรสโบราณ
อร่อยนะ มันเหมือนนมด้วยนะ เออว่ะเหมือนนมโบราณตอน
นมเกล็ดน้ำแข็งก็กำลังเด็กจำได้ไหม
แต่รสนี้เลยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
มาไปดูของเล่นต่อ
เออตามหาล่าธรรมก๊อต
ก็มีร้านนั้นเนี่ยร้านเดียว เห็นมีอยู่ร้านเดียว
เขาว่าร้านอื่นก็มีไม่ใช่ร้านเดียวหรอก มีเสื้อด้วยนะ ดี Hello Kitty
ดูแล โอ้ว่าเชลปี้ปะ
เฮโล
นี่
ใช่อุ๊ยเป็นแหวนด้วยน่ารัก
โอ้ดูดูหน่อยดิ
จับเลยอย่ารอ
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่อะครับ
200เหมือนกัน ข้อค่ะ200เหมือนกัน พี่หนูอยากได้แต่มันเก่าไหมอ่ะมันค้ำไหมอ่ะ ถ้าไม่ค้ำหนูจะซื้ออ่ะ
มันอย่างนี้แหละสีมันเป็นแบบนี้เธอ
ก้อนอ่ะ
ทำมานานแล้ว
ทำก้อนเราจะเจอไหมเนี่ย
กำลังหาอยู่เลย นี่ต้องดู
ไม่ต้องถ้าไม่เอาทำก้อนก็ซื้อแหวนเคโลเลยเนี่ย
ใจร้อนจังไหนบอกฝันวันเด็ก
เฮ้ยนั่นก็มี
หืม
นั่นไง
ไหน
นู่นอ่ะใช่ปะ
ทามากอตเนี่ยครับ ครับ
จริงเหรอ
แต่มันเป็นก๊อกซิล่าเลี้ยงก๊อกซิล่า มันไม่ใช่มันไม่แน่น่ารักเหมือนตอนเด็กๆมันเป็นก๊อกซิล่า
ทำก้อนเลย
ใช่มันก็เป็นทามากอตอันนี้เท่าไหร่อะครับ550
500ถ้วน
500ถ้วน
เอาไหม
เดี๋ยวก่อน ขอเดินดูก่อน มันเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่หรอ
ทำไมอ่ะ
คือไดโนเสาร์มันไม่คลาสสิก
มันต้องรุ่นไหน เหรอมันต้องรุ่นไหน
ผมว่ามันต้องเล่นยังไง
มันต้องอะไรอ่ะมันต้องตัวไหน
มันต้องเป็นตัวพวกเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นตัวอะไรสักอย่างของธรรมก๊อตดั้งเดิมมันเป็นแบบนั้น
เหรอ งานเก่า
แต่ราคาไม่แรงนะก็เดินซื้อได้
เออ
แถมของใหม่ด้วย
ใช่ แถมไม่ใช่ของที่แบบว่า โอ้เข้ามาจากไหนวะ
ไม่ของเก็บไง นี่ยังเช้าอยู่เขายังไม่ลดราคาเยอะ ถ้า ดึกๆหน่อยมันต่อสัก400อาจจะได้ก็ได้
โอ้โหจริงเหรอ ทำอย่างนั้นได้จริงเหรอ
ของนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจถ้าเราต่อได้ก็ต่อ กล้องโบราณก็มี
รู้ว่ะ ตอนเด็กๆหนูคิดว่าแบบนี้คือใหม่สำหรับหนูมากตอนเด็กๆนะ
เทคโนโลยี
เห็นพ่อแม่มีหรือเพื่อนมีก็โอ้ใหม่จังเลย
เฮ้ยสมัยก่อนพ่อแม่เธอรวย
มีซาเบลโบราณด้วยอ่ะ
เทปไหมจ๊ะ
มีเทปด้วยมีซาเบลด้วยแก มันไม่ได้พอหาได้มันหาได้เลยแหละ
ใช่มันไม่ได้หายากเกินแต่แค่แบบ ไม่มีคนปล่อยพวกรุ่นที่บางรุ่นแบบ เก่าๆกว่านั้น มันจะมีรุ่นดั้งเดิมที่ตอนเด็กๆอ่ะ สมัยก่อนมันจะมีตุ๊กตาที่แบบเขาฮิตกันจำได้ปะ
ตาบาย
เออแต่งตัว
เรียกตุ๊กตาบาย
เปลี่ยนจาก ซื้อหาของเล่นมาซื้อของกินแทน ก็
ซื้อตัวไหนดีซื้ออะไรดีซื้อแหวนหรือว่าซื้อทำ
สักตัวลองเดินดูก่อน เดินดูก่อนเผื่อเจอของที่เรา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมี หรืออะไรจ๊ะ สายเด็กหรือ ตัวอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้
มีดาบด้วย
ซีดีอะไรอ่ะโบราณมากเลยอ่ะ
กล้องก็มีตุ๊กตุนก็มี
ทำไมหอมเนยนมนี้มะเหมือนขนมปังปิ้งอ่ะตรงไหนอ่ะ
โอ้ ใช่ นี่ไง กล่องสุ่ม ชินจังน่ารักเนาะเนี่ย95
กล่องสุ่ม จบให้เราไม่ได้ไป
นักร้องมาแล้วนักร้องจากของผม
ชอบเพลงนี้อ่ะแกก็รู้
ปฏิบัติการตามล่าหาธรรมก๊อต EP 2
เพื่อ
ให้เห็นเกงไง เดินสิให้เห็นเกง
แล้วจะเดินไปทางไหน
ตรงไปเรื่อยๆอ่ะตรงไปสุดทางอ่ะ จะเห็นพระอ่ะไปไหว้พระจะได้
ไม่ได้เข้าทางนี้เหรอ
มีบุญในการหาธรรมก๊อต
โอ้
เธอต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจะได้เจอตัวน่ารักน่ารักราคาถูก
ไม่คิดแบบนั้นตอนนี้คิดว่าอะไรป่ะอยากหาที่นอน
ฮะ
นอนกับบ้านเงี้ยคิดอย่างเงี้ย โอเคเหนื่อย
อะไรเดินแค่นี้เหนื่อย
จบคลิปแล้วสรุปได้เจอธรรมก๊อตไหมเจอ
ไม่เจออยู่แต่ไม่ถูกใจ
ธรรมก๊อตแต่ไม่ถูกใจเพราะว่าอยากได้รูปไก่รูปอะไรนะหมา
เป็นลูกหมาลูกไก่แบบดั้งเดิม
ความจริงอ่ะหนูอยากได้ไอตัวปังแมนอยู่นะแต่มันเยินมากเลย
ใช่
อยากได้อันนั้นมากเลยนะ
ฝาหลังก็ไม่มี
แต่มันเยินมาก ส่วนไออันที่ดีเป๊ะก็เป็นรูปอะไรนะธรรมก๊อตเป็นรูปกอซิลล่าเล่นไม่เป็นอ่ะ
เป็นก็อกซิล่า ก็วันนี้ก็ mission ก็ fail ไป
ง่อยเลย
อดไปนะคะ
ไม่เฟลเดี๋ยวให้เฮียสั่งให้เด็ก ถ้าต้องหาให้ได้ด้วย โอเคขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามดูมิ้นกับเฮียตั้งแต่ต้นจนจบกับ ที่เรามาเดินที่คลองถมนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชม mint10coins ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นกับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง mint10coins ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบาย